สวัสดีครับ วันนี้ผม Ace Variety จะมารีวิวการ์ดฟุตบอล Match Attax ครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย การ์ด Match Attax นี้สามารถซื้อได้ใน B2S ทุกสาขาครับ นี่นะครับเป็นการ์ด 12 ใบนะครับ ราคา 120 บาทครับ นี่ครับเป็นการ์ดไม่ rare นะครับ นี่นะครับได้เลาตาโรมาร์ติเนสด้วย นี่ครับจะเริ่มเป็นการ์ด rare นะครับ นี่ครับลายเซนเจลาโน่ครับ Vintage White โทนี่อดัมครับ ไปดูกันต่อแพ็คที่ 2 เลยนะครับ นี่นะครับแพ็คที่ 2 ครับ นี่ครับเป็นการ์ดธรรมดาก่อนครับ นี่ครับดอนนานูมาของปารีสแซงต์แชร์แมงครับ โลโก้แมนยูครับ ชูนาเมนดี้ครับ
Wow.
Trophy Triumph เฟอร์นันโดตอเรสครับ ถ้าชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ